สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำแกงเขียวหวานเนื้อใส่มะเขือ สูตรทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้น้ำแกงเข้มข้น รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการ ทำยังไงให้เนื้อนุ่มเด้งไม่เละ ทำยังไงให้มะเขือขาวจั๊วะ ไม่ดำไม่คล้ำแบบนี้ค่ะ แกงออกมาแล้ว สีสันสวยงาม น่าซื้อน่าทานสุดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราตั้งหม้อ เปิดเตาใส่หางกะทิลงไปค่ะ พอหางกะทิ เดือดได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ใส่เนื้อลงไปค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำให้ดีนะคะ วันนี้แพรวใช้เป็นเนื้อซี่โครงค่ะ จะมีความเป็นเนื้อ ติดเอ็น แล้วก็ติดมันด้วย จะหนึบๆนะคะ เราจึงต้องนำเนื้อซี่โครง มาต้มกับหางกะทิให้สุกนุ่มได้ที่ดีก่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เนื้อส่วนธรรมดาก็ไม่ต้องต้มต้องตุ๋นก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวแพรวชอบเนื้อซี่โครงจะมีความหนึบติดมันด้วยอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ต้มต่อ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนกว่าเนื้อจะสุกนุ่มได้ที่ดีตามต้องการนะคะ ส่วนใครชอบนุ่มมากนุ่มน้อยก็ต้มต่อไปตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของมะเขือเปราะไว้แกงใส่แกงเขียวหวานเนื้อของเรากันต่อเลยนะคะ เคล็ดลับทำให้มะเขือไม่ดำไม่คล้ำ แกงออกมาแล้วสีสวยงามน่าซื้อน่าทานค่ะ เตรียมน้ำเปล่าใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยค่ะ คนให้เกลือละลายเข้ากันดีค่ะ พอเกลือเริ่มละลายเข้ากันดีแล้ว นำมะเขือมา ตัดขั้วออก หั่น แบ่งเป็นสีซีกแบบนี้รีบแช่ลงไปในน้ำเกลือเลยนะคะ ตัดหัวเอาขั้วออก ผ่าแบ่งสี่ค่ะ ถ้าเกิดลูกเล็กลูกไม่ใหญ่มาก ก็ตัดหัวเอาขั้วออก แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งใส่ไปแบบนี้ได้เลยค่ะ พอเราหั่นมะเขือ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้แช่ต่อในน้ำเกลืออีก สิบถึงสิบห้า นาที ให้น้ำเกลือกัดยางมะเขือออกให้หมดเกลี้ยงดีก่อนนะคะ พอเราเคี่ยวเนื้อนุ่มได้ที่ดีตามต้องการแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ตักชิมดูได้ค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยว ถ้าเกิดน้ำงวดลงสามารถเติมน้ำเปล่า แล้วก็เคี่ยวต่อให้นุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอนุ่มได้ที่ดีแล้วก็ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเปิดเตาใส่หัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานค่ะ ตามด้วยพริกแกงแดงนิดหน่อยนะคะ ใครอยากได้สีเขียวอย่างเดียว ใส่พริกแกงเขียวหวานอย่างเดียว ใครอยากได้ออกแดงนิดๆ ให้เพิ่มพริกแกงแดงไปนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ผัดต่อให้ พริกแกงส่งกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ พอเราผัดหัวกะทิกับพริกแกง จนส่งกลิ่นหอมได้ที่ดีแล้วนะคะ ให้เรานำเนื้อที่ตุ๋นไว้ มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะปรุงรสด้วย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ปรุงไปก่อนถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มได้ค่ะ เพราะว่าพริกแกง บางร้านที่เราซื้อมาอาจจะมีความเค็มมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ผงชูรสตามชอบไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความกลมกล่อมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอคนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ให้ต้มต่อจนน้ำเดือดดีแบบนี้เลยค่ะ พอน้ำเดือดดีแบบนี้แล้ว ใส่มะเขือเปราะที่ล้าง พักสะเด็ดน้ำไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ การที่เราใส่มะเขือเปราะลงไปตอน น้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดี จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับทำให้มะเขือของเราไม่ดำไม่คล้ำนะคะ ขาวจั๊วะสีสวยน่าซื้อน่าทานค่ะ ต้มต่อให้มะเขือสุกดีค่ะ พอเราต้มจนมะเขือสุกได้ที่ดีแล้ว แต่ไม่ต้องต้มนานเกินเดี๋ยวจะเปื่อยจะเละนะคะ ให้เราใส่ใบโหระพาที่เด็ดแล้วก็ล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ลงไปค่ะ มากน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็พริกเขียวพริกแดงค่ะ เพิ่มสีสันให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ กดๆให้จมน้ำ พอความหอม พอโหระพาสลด พริกสลด ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อ ใส่มะเขือ เข้มข้นถึงเครื่อง รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ส่วนรสชาติก็ปรับปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบนัวมากนัวน้อย หวานมากหวานน้อย ก็ปรุงเพิ่มไปตามชอบได้เลยนะคะ ปิดเตา ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนื้อซี่โครงนุ่มๆหนึบๆ น้ำแกงเข้มข้น เวลาทานทุกอย่างคู่กัน เข้ากันเข้ากัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ใครจะทานคู่กับขนมจีนหรือว่าข้าวสวยก็ได้ อร่อยทุกแบบเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ